สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ พบกันยามเย็นค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่นาจะพาพี่ๆน้องนะ มาช่วยพี่นาห่อข้าวต้มมัดค่ะ มันเป็นการห่อข้าวต้มมัดครั้งแรกของพี่นาเลยนะคะทุกคน แต่เรื่องของการแบบว่า ผัดข้าวเหนียวอะไรตรงเนี้ยพี่นารู้หมดนะ แต่ว่าการห่อเนี่ยพี่นายังไม่เคยห่อนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่นาจะลองมาห่อดูนะทุกคน เดี๋ยวไปตัดใบตองก่อนค่ะ ใบตองก็ เหมือนแดดวันนี้แดดแรงเนาะ ใบตองค่อนข้างที่จะแตกนะ ใบตองกรอบๆเนาะ พี่นาก็แบบนึกจะทำก็ทำเลยแล้วตากแดดไว้สักพักหนึ่งนะ นี่เรามาผัดข้าวเหนียวก่อนเลยค่ะทุกคน กะทิหนึ่ง หนึ่งกระป๋องใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ ข้าวเหนียวหนึ่ง กิโลนะคะ มีเกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะทุกคน อันนี้พี่นาเคยเห็นพ่อกับแม่นะ พ่อกับแม่ทำ ทำข้าวต้มมัดให้ทานเนี่ยบ่อยมากๆเลย บ้านพี่นาเนี่ยจะห่อข้าวต้มกันบ่อยมากๆเลยนะคะ ได้แต่ดูค่ะทุกคนยังไม่เคยทำเองเนาะ นี่ ผัดไปเรื่อยๆจนแห้งนะคะทุกคน ใช้ได้แล้ว อ้าว นี่กล้วยนะ กล้วยกล้วยกล้วยที่ตัดจากในสวนวันนั้นนะ ยังไม่หมดเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาห่อกันเนี่ย กล้วยเนี่ย งอมงอมแล้วทุกคน หมดแล้วค่ะ ที่เหลือก็เอาให้แพะเขากินกันแล้วนะคะ เหลือจากห่อข้าวต้มก็ให้แพะแล้วค่ะทุกคน มา จัดการห่อข้าวต้มเลย ใบตองค่อนข้างกรอบนะทุกคน เพราะว่าความจริงใบตองจะต้องแบบว่า ไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไปเนาะ แต่ทีนี้พี่นาเลือกไม่ได้ เพราะว่า ต้นกล้วยมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ตัดมาพอได้นะทุกคน เอาไปผึ่งแดดไว้แป๊บเดียวนะ ก็รีบห่อเลยนะทุกคน พี่นาใช้มือเลยนะ เพราะว่าทำเองกินเองเนาะ ตอกก็จักกันเองนะ จักตอกกันเอง จักตอกก็ไม่เป็นค่ะทุกคน มันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มัดก็ หักหักขาดขาด <laughs> เนี่ย <laughs> จ้ะ ก็ภูมิใจนะ ภูมิใจที่ทำได้นะทุกคน พ่อบอกว่าข้าวต้มมัดอ่ะ จะต้องมัดแน่นๆ ถ้ามัดไม่แน่นก็จะไม่เหนียว ต้องมัดแน่นๆนะ ใส่กะทิ มันๆนะจะอร่อยนะ แต่พี่นาก็ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงนะ เพราะพี่นาชอบ เพราะมันไม่ใช่ ไม่ใช่มะพร้าวจากต้นนะ มันเป็นมะพร้าวกระป๋องเนาะ ความหวานก็จะไม่มีนะคะ พี่นาก็เลยใส่น้ำตาลไปนิด ใส่เกลือไปนิดนึงทุกคน เนี่ย ตอกพี่นาทำกันเองจาก จากไม้ไผ่ในไร่อะค่ะ มัน มันเป็นไม้อ่อนๆไงก็ไม่รู้นะคะ มันก็เลยมัดไม่ค่อยอยู่อะค่ะ ไม่ว่ากันเนาะ <laughs> ห่อแล้วข้าวต้มสุก เป็นอันว่าโอเคกินได้นะทุกคน จริงๆแล้วพี่นาซื้อเขาทานน่ะง่ายกว่า <laughs> แต่ทีนี้เสียดายกล้วยค่ะ กล้วยเยอะเนาะ กล้วยสุกเยอะมากเลยนะ จากที่ตัดวันนั้นน่ะ เออ แพะก็แล้ว ไก่ก็แล้ว คนก็แล้วนะคะ ก็ยังเหลือเนาะ เนี่ย เออ ก็พอได้นะทุกคน พี่นาก็เลยต้องลองมาห่อข้าวต้ม เพราะว่า อ่า ที่บ้านพี่นาก็ชอบกันด้วยนะ ชอบ ชอบกิน อ่า ข้าวเหนียว ข้าวต้มมัดข้าวเหนียวอะไรเนี่ยชอบเลย เออ ลองห่อสักครั้งหนึ่งนะคะทุกคน พยายามจะทำให้มันมัดเล็กๆอะทุกคน แต่ว่ากลายเป็นมัดใหญ่ไปเลยค่ะ มัดใหญ่มากเลยเนี่ย เนี่ยตอกมัน เขาว่าห่อไม่สวยก็โทษปี อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ลำไม่ดีโทษปีโทษ โทษกอง อันนี้ก็ห่อไม่สวยก็โทษไปเรื่อยนะ โทษใบตองมั่ง โทษตอกไม่ดีบ้าง <laughs> ทุกอย่างนี่คือ อ่า เป็นวัตถุดิบในไร่ในสวนทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นใบตอง กล้วยนะคะ แล้วก็ตอกนี่นะคะ ซื้ออย่างเดียวคือข้าวเหนียวเนาะ โอ้ยถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนนะ แม่พี่นาทำนาเองนะ แม่จะปลูกข้าวเหนียวเป็นไร่ๆเลยทุกคน พี่นาไม่ต้องซื้อข้าวเหนียวหรอก แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำนาแล้ว ซื้อเขาเนาะ นี่สวยไหมล่ะ สวยนะ เออ ใหญ่มากเลย อ่ะ รวบรัดนะคะทุกคน เสร็จแล้ว กำลังนึ่งอยู่นะคะทุกคน กำลังหุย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 เลย สรุปแล้วหนึ่งซึ้งเยอะ หนึ่งซึ้งใหญ่ๆนะ อันนี้ อันนี้เรียกว่าซึ้งนะคะ เนี่ย เยอะเลย โอ้ย หลายมัด ได้เวลา ได้เวลามาชิมแล้วทุกคน มาช่วย มาชิมกันเร็ว มาทานกับพี่นาแล้วทุกคน โอ้โห บอกเลยนะ ไม่อยากจะคุย ข้าวเหนียวนี่แบบว่า อือหือ เหนียวดีจังเลย เดี๋ยวลองกินรสชาติที่เป็นยังไง ชิมดิบๆไปทีแล้วนะ เดี๋ยวลองชิมสุกๆสิ นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแบบมันๆนะเนี่ยดูดิ อืม อือหือ หวาน มัน เค็ม พอดีเลยทุกคน พี่นาลืมอย่างหนึ่งรู้ไหมลืมอะไร พี่นาลืมใส่ใบเตยค่ะ ลืมใส่น้ำใบเตยทุกคน ใบเตยก็มีเนี่ยลืม โอ้โห ไม่งั้นจะหอมยิ่งกว่านี้อีกทุกคน